โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสร้างโรงพยาบาลกันนะจ๊ะ นี่ฮิว
Ease your worries and move them gently out of your body.
โห เป็นโรงพยาบาลจิตปวดเลย เนี่ย
We're building a brighter, safer future,
อันนี้มัน ใช่การรักษาจริงๆเหรอเนี่ย
and hardly anything will stand in the
คลิก item จ้าจ้า โอเค เคาน์เตอร์เหรอ เราปรับมุมได้ไหม กดไลค์ อ่า ไม่ใช่ เอ๊ะ เราจะปรับมุมยังไงอะ โอเค กด Z กด X โอเค อืม ตามหลักโรงพยาบาลเวลาเปิดมาเราก็จะเจอนี้ก่อนเลยเนาะ ใช่ปะ เอาเหมือนโรงพยาบาลจริงเลย จะหมุนก่อน location อ่า
Some patients should be ashamed of their condition.
โอเค เสร็จ
You know who you are.
ต้องจ้างด้วยนะ อ่าฮะ เอ่อ คนนี้เขามีใบอะไรสักอย่างหนึ่ง สองอัน แต่โอ้โห เงินเดือนแพงมาก โห แต่เงินเรามีสองแสน สบาย คนนี้ฟันนี่ คนนี้ดูยิ้มแย้มแจ่มใสกว่า อ่าฮะ แต่คนนี้เก่งกว่า เราเอาเก่งนะครับ เราไม่เน้นคนสนุก ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องสนุกชีวิตคนเรา อืม เยี่ยม รูม อ่าฮะ โอเค อันนี้คือห้องใช่ไหม เอ่อ ตรงนี้เราจะทำเป็นโซนให้คนนั่งพักแล้วกัน เอ่อ จะทำยังไงให้มันดูมีประสิทธิภาพดี เพิ่งเล่นครั้งแรกไม่รู้ว่าห้องต้องใหญ่แค่ไหน เอาสัก เขาบอกสามคูณสาม ถ้าสามคูณสามตรงนั้นก็ใหญ่ไป เอาถอยหลังจากนี้แล้วกัน เอ่อ ตรงนี้เป็นทางเดิน อ่าฮะ นี้เหลือสามช่อง โอเค สามคูณสาม เอาตรงมุมนี้ก่อนแล้วกัน เราจะสร้างจากมุมไป ห้อง ห้องตรวจโรคทั่วไปแน่เลย หนึ่ง สอง สาม
Unattended bags
สอง
will be taken home by staff.
สาม อันนี้ใช่สามคูณสามไหม สามคูณสาม ประตู โชะ โต๊ะหมอ นี่ เราเอาตามของจริงเลยนะ ของจริงส่วนใหญ่โต๊ะหมอชอบทำ ทำอย่างนี้ อ่า ตู้เอกสาร ตู้เอกสาร นี่ เอานี้เลย เพิ่มประสิทธิภาพ โอเค มีแต่งได้อีกนะ เอ่ แต่งต้นไม้เพิ่มไหม จำได้ว่ามันต้องมีฮีตเตอร์อ่ะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย หม้อปรุงยา อื้อหือ เราแต่งแบบพอประมาณแล้วกัน เราแต่งแบบนี้แล้วกัน โอเค เพิ่มความสดชื่นให้กับคุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอจะเหนื่อยเกิน อ่ะ โอเค สวย โอเค ประมาณนี้แหละ เราลามเอาต้นไม้มาวางไว้แถวๆนี้หน่อยดีกว่า อ่า สวย ไหนๆก็ไหนๆละ เราต้องมีถังดับเพลิงไหม โอเค ต้องมีถังดับเพลิง ถังขยะนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น
You are listening to Harrison
โอเค ถังขยะ โอเค โอเค ห้องเสร็จปุ๊บ
Radio. You're listening to Harrison Wolf,
ต้องจ้างคุณหมอไหม ใช้หมอ ด็อกเตอร์
voice release
ด็อกเตอร์นี้เลย
Spread some truth to all our vigilant listeners.
โอ้โห เงินเดือนหมอโหดมาก
So open your eyes and ears and get ready to find out what's
เข้าไป เลยหมอ โอเคคุณหมอมีละ
going on.
โอเค คนไข้มาละ แล้วมีห้องอย่างอื่นไหม ไม่มีเลยเหรอ ไอเทม เก้าอี้ นี่ ใช่ละ งานเก้าอี้ต้องมา ปุ๊บปุ๊บ นี่
Patients should keep hunches to themselves.
เก้าอี้รอหน้าห้องหมอ นี่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอเค ต้องทำห้องจ่ายยา โอเค หนึ่ง สอง สาม นี่ แล้วก็ขึ้นมา สาม ด้านนี้ ประตูบนด้านนี้แทน สวย ฮะ นี่มันไม่ใช่ห้องจ่ายยานี่ เดี๋ยวนะ ห้องจ่ายยา สามคูณสาม
Unofficial complaints will not be treated as official.
โอเค เสร็จแล้ว โอเค ต้องใส่
Pharmacy, calling nurse.
ต้องจ้าง ต้องจ้างนางพยาบาล ถ้าจำไม่ผิด เอาคนนี้แหละ เก่ง นี่ ไอเทม ไอเทมต้องมาครับ เก้าอี้ คนเราไม่มีเก้าอี้ โอเค สวย ถังขยะด้วย โอเค มุมอับต้องมีต้นไม้ โอเค สวย มีอะไรตกแต่งได้อีก เดี๋ยวนะ ทำไมเขาเขียวๆ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
Staff announcement.
เราต้องมีหมออีกปะ
We've just cured our very first patient.
ต้องมีห้องหมออีก อ่า สวย ประตูต้องเป็นแบบเดียวกันทั้งหมด นี่ เราอย่าเปลี่ยนแบบบ่อย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห แบบผิด นะ
I've started exploring past lives.
ปุ๊บปุ๊บ นี่
I try hypnotizing myself with paintings and pocket watches, but I find listening to my own voice works best.
ต้นไม้หนึ่ง ปึ๊บ โอเค เสร็จ
I say one thing and then another thing.
นี่
I get paid to announce, not to hear you complain.
คนหิว เราต้องมีห้องอื่นไหม แล้วคนปวดฉี่เขาไปฉี่ไหนอะ โรงพยาบาลเราไม่ต้องมีห้องน้ำเหรอ ไอเทม ภารโรง โห คนนี้แบบอย่างเทพ ภารโรงเงินเดือนเยอะกว่าหมออีก อะไรเนี่ย
There's trouble again.
อันนี้เป็นเหมือนห้องห้องพักนะ
Apparently an elixir, the latest product which claims to cure all ills,
ห้องพักพวก พวก หมอ
is in fact nothing but polyacid prune juice.
เอาสามคูณสามเลยแล้วกัน เปิบ
Well, I guess it should cure one ill at least.
ประตู อ่าฮะ เพื่อบุคลากรเราก็ต้องมีล็อกเกอร์อย่างเงี้ยนะ โอเค ประมาณนี้แหละ อ๋อ พัง พันโลงนี่คือซ่อมได้ด้วยนะ โอ้โห ครบทุกอย่างเลย
Plants need water.
อะไรบิวห้องน้ำ ต้องสร้างห้องน้ำ ห้องน้ำ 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 เดี๋ยวนะ พอไหมเนี่ย ห้องน้ำสามคูณสาม เหมือนจะ อันนี้จำนวนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปสร้างที่อื่นต่อ อ่ะ ประมาณนี้ เราต้องจ้างอย่างอื่นอีกไหม รีเซป โอ้โห reception คนนี้ไม่เก่งเงี้ย เอาแค่นี้เปล่า เดี๋ยวเงินเดือนไม่พอ คนนี้เขาซ่อม พยาบาลจ่ายยาเก่งคนนี้ แต่ว่าเงินเดือนเยอะไป อืม หมอก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ปัญหาคือคนไข้เราต้องรอจ่ายยานานไป อาจจะต้องทำห้องจ่ายยา ห้องเบอร์สอง โอ้โห เดี๋ยว นี่ห้องอะไรอ่ะ ไม่รู้ห้องอะไร สักห้องหนึ่ง ต้องมีเครื่องวัด เหมือนห้องเครื่องวัดหัวใจนะ มีเตียงด้วย ต้องใส่อะไรอีกเหรอ ประมาณนี้แหละมั้ง พอละ ไม่รู้ห้องอะไร เอ่อ ไม่รู้ห้องอะไร เป็นห้องอะไรสักอย่าง แต่ว่าใส่เก้าอี้ไปก่อน เอ ไม่แน่ใจว่า
I went to the Cirque du Parfait recently.
เอ เป็นนี้หรือเปล่า
I was surprised by how experimental the acts were until I realized it was facing the wrong way and just looked like a tent.
ใส่พยาบาลไป ใช่ไหม โอเคใช่พยาบาลนะครับ ห้องนี้ใช้พยาบาลเนาะ โอเค ตอนนี้
Please drive home safely.
เรามีห้องหลายห้องแล้ว อาจจะต้องทำ เดี๋ยวนะ ต้อง รีเซพชัน นี้ต้องมาไว้ข้างหน้าหน่อย เกะกะ โอเค พื้นที่สีเขียวสวยงาม อ่า ยกมาตรงนี้ อาจจะต้องทำห้อง ห้องตรวจโรคทั่วไปเพิ่ม
Nurse to the pharmacy.
ห้องตรวจโรคทั่วไป สักประมาณทางเดินสักขนาดนี้แล้วกัน ไม่แคบเกิน แล้วก็สร้างห้องเพิ่มเป็น ห้องอะไร ไม่แน่ใจ สามคูณสามได้ไหม โอเคได้ ยังออกแบบเหมือนเดิมอยู่
Attention. Please lower your expectations.
ห้องอะไร อย่าลืมโครงการเราต้องใส่ต้นไม้ตลอด โอเค เดี๋ยวนะ คนหัวเป็นหลอดไฟ อื้อหือ คนหัวเป็นหลอดไฟ โอเค ใช้หมอ อ่า ไอเทม เก้าอี้ ต้องใส่เก้าอี้เข้าไปเพิ่ม โอเค เก้าอี้เพิ่ม เอ่อ อันนี้ไม่รู้อะไร ติดไปก่อน ต้นไม้ต้องมี งานต้นไม้ต้องมา โอเค เดี๋ยวนะ เขาทำอะไรเนี่ย เปลี่ยนหัวเนี่ยนะ ห้องหัวหลอดไฟ คนเป็นโรคหัวหลอดไฟนะครับ เชิญนะครับ ตายไหมเนี่ย ยังไม่ขึ้นเลย โอ้โห รักษาไม่หายอันเนี้ย
Shoes.
อ้าว คนไข้ตาย
Critics call it urgent, confusing, and a nice color.
อะไร เปลี่ยนหัวแล้วยังไม่หายเหรอกลายเป็นวิญญาณเลย
Your message. Buy your tickets now.
ตายละ แบบพานลงเราขับไล่วิญญาณได้ปะเนี่ย เปลี่ยนหัวหลอดไฟ นี่ผ่านลงมาละ งานจับวิญญาณก็มา ดูดฝุ่น โอ้โห พี่ ไม่เกรงใจผีเลย
Janitor, to repair drug mixer.
โอเค ห้องเปลี่ยนหัวเรา ตายอีกไหม เพื่อความชำนาญนะฮะ โอเค รักษาหายได้ แปดพัน โรงพยาบาลเรากำลังดีอยู่ เดี๋ยวนะ จดหมาย มีอะไรครับ ขออะไรเอ่ย ขอเงินเดือนเพิ่มเหรอ หรือว่าอะไร อ่า เอาไป ไม่รู้ เขาพูดเรื่องอะไรฮะ อ่ะ เก็ต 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 ตอบตกลงไปก่อน โอเค inbox ห้า โอเค เดี๋ยวนะ อย่าบอกไม่มีที่นั่งนะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว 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 โรงพยาบาลเราจะไม่มีที่นั่งได้ยังไง เว้นระยะห่างหน่อย อ่า สวย ฝั่งนี้ก็ต้องมี งานฝั่งนี้ก็ต้องมีบ้าง อ่า จะได้ดูไม่อึดอัดเกินไป เอ เราอาจจะต้องสร้างห้องน้ำเพิ่มป่ะ มีผีละ อื้อหือ งานผีมาจริงจัง
Required. Leave patient in the corridor.
เอ อ เอาคนนี้มา มาช่วยงานพาโลงหน่อย หมื่นสาม พาโลงมาเพิ่ม นางพยาบาลเหมือนเรา เราควรจะต้องมีนางพยาบาลแบบเกิน โอ้โห คนนี้สามหมื่นกว่า ทำได้ครบทุกอย่าง เป็นนางพยาบาลหัวล้าน ดักกี้ พี่ดักกี้ นายพยาบาล จัดมาอาวุโส คนนี้อย่างเก่ง เขามาหมุนอะไรอ่ะ เอ อันนี้ห้องพักหมอเหรอ แป๊บหนึ่งนะ อาจจะต้องสร้างห้องน้ำเพิ่มก่อน อันนี้คืออะไร ไม่แน่ใจ ลองดูสิ สามคูณสามไม่ได้ต้องใช้สี่ ใช้สี่ก็คงต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วจ้ะ
Maintenance announcement.
ไม่รู้คือห้องอะไร
Plants need water.
ใช้สี่คูณสี่ ไม่ใช้สามคูณสี่ เอ้า เอ้า เดี๋ยวใหม่ Cancel room เหมือนเป็น เหมือนเป็นห้องอะไรอ่ะ สี่นะครับ สี่คูณสาม ประตูอยู่ทางนี้ ไม่รู้ห้องอะไร ห้องตรวจร่างกายเหรอ โอเค เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเป็นห้องผู้ป่วยใน วอร์ด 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 แมว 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 เล็กไป วอร์ดต้องใหญ่กว่านี้
My therapist says I need to relax more.
งานวอร์ดต้องใหญ่กว่า นี้
Find out who.
วอร์ด โอ เค
If you have any suggestions, please send them.
งานวอร์ดนี้
Keep me posted on when my search goes. Anything's better than my last hobby,
เอาสัก
collecting traffic cones.
ประมาณนี้แล้วกัน กลางเลย ฟึบ นี่ที่นางพยาบาลอยู่ ฟึบ ฟึบ เข้ามาเจอนี้ก่อน แล้วก็ที่เปลี่ยนเสื้อผ้า เตียงหนึ่ง เตียงสอง
Patients please be a joy to treat? Thank you.
มันควรจะต้องห่างกันนะ เพื่อ ไม่คุ้ม มันจะนอนชิดกันเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววอร์ดเอาใหม่ เพื่อความสวยงามมันต้องใหญ่ เราเป็นโรงพยาบาลไทยอยู่แล้ว เมิบ โรงพยาบาลกันไปได้สวย นี่ใส่อย่างกับป่า ต้องทำห้องสตาฟใหม่ดีกว่า โอ้โห นี่อย่างดุ ตรงนี้ทำห้องสตาฟใหม่
Why is it, whenever you use
เป็นห้องพักใหม่
nails in front of your computer,
ห้องพักห้องพัก
one of the nails always flies into the cracks of your keyboard?
ห้อง พัก ห้องพักหมอ เฟิบ
Does the keyboard feel you?
ป้าเขา ให้
I don't know.
<laughs> ใส่นี่ไว้ พวกหมอดูด้วย นี่ ห้องมันต้องเท่อย่างงี้ เปิบเปิบเปิบ ปาบเข้าให้ โอเค ห้องพักหมอ ห้องพักใหม่ ใช้อะไรกว่าเดิม เพิ่มเติมคือไม่มีอะไร ตกแต่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใส่โซนิกเข้าไป รูปภาพโซนิก โซนิกริง ใส่ไว้ตรงนี้ อ๋อ มันมีพลังเขียวๆอยู่ อันนี้ใส่ต้นไม้ก็พอ ห้องน้ำต้องมีไหม โอเค
Rise and shine, everyone.
อันนี้คืออะไร
If you happen to be in Lower Bullock's this morning, watch out for the gathering druids down in Darkbend Ring.
เดี๋ยวนะ
Work out nicely.
โห เพิ่งดาวเดียว เข้าไป ต้องเอาให้ได้สามดาว ก่อนจะนิว ชึบ เราจะต้องเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดแห่งรัฐให้ได้ คนไข้หัวหลอดไฟเข้ามาครับผม นี่ คนไข้หัวหลอดไฟเข้ามาปรึกษาหมอ ฟึบ มาละ ทำการเปลี่ยนหัวใหม่ อ่ะ คุณหมอหายอีก นี่ คุณหมอมาละ พร้อม พร้อมเรียกมาเปลี่ยนหัวนะจ๊ะ พร้อมเรียกมาเปลี่ยนหัวเลยนะจ๊ะ คนนี้จะตายอีกไหม อันนี้เรามีการรักษาก็คือ คนไข้หัวหลอดไฟฮะ รักษายังไงเนี่ย ถอดหัวทิ้งนะฮะ ปึ๊บ โอเค สแกนหัวให้ใหม่ ติดเข้าไป โอเค รักษาหาย รอด โอเค ต้องกลับมาให้ได้เป็นสองแสนนะ โอเค ห้องตรวจคนไข้เราจะเยอะเกินไปนะเนี่ย อันนี้เราเดินกันเกลื่อนกลาดเลย ผู้ป่วยในนี่ก็โอเคนะ หมอเราให้แอดมิดแหลกเลย มาเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องนี้ทำไมตายบ่อยจัง นี่ขนาดใช้หมอที่เก่งที่สุดแล้วเนี่ย สตาร์ที่สามนะฮะ ความจริงก็ทิ้งไว้เดี๋ยวก็เป็นดาวที่สาม โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันใหม่นะ โรงพยาบาลสุดป่วนของเราจะเป็นอย่างไรนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้ะ ตัดมาด้วยการเปลี่ยนหัวหลอดไฟอย่างว่องไว ก็รักษาหายนะ ใครตายอ่ะ น่าจะตายจากห้องยาหรือเปล่า ห้องยาก็ไม่น่าจะตายง่ายขนาดนี้ ตายด้วยอะไรอ่ะ
Deceased patients are reminded that there's nothing here for them now.